นะไม่ได้นะ เอาให้เสร็จก่อน1 ทุ่มตรงได้ไหมคะ แล้วเป็นกำลังใจให้กับแจมกับเบสด้วยเพราะว่าอะไรสองคนนี้ตั้งใจมากจริงๆ ทุกคนขาทีนี้ ตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นโอกาสของหลาย ๆ ท่านที่นั่งอยู่ในรั้วนี้แล้ว เพราะว่าทุกคนคือบุคคล Exclusive เราจะมี Exclusive Photoshop วิธีการนะ เดี๋ยวเราจะให้นักแสดงเนี่ยนั่งด้านหน้า แล้วเรามีการจัดแถวเอาไว้แล้ว เราไม่มีการแซงแถวสลับแถวสลับที่กันโอเคไหมคะ โอเคนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ เดี๋ยว staff บอกให้ยืนตรงไหนก็คือตรงนั้นเลยเนาะ แล้วก็เราจะมีการถ่ายเป็นกรุ๊ปเนาะ กรุ๊ปละ10คนนะคะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ โอกาสนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากละครตามหารักที่เธอลืมเลยค่ะ ฝาก support ทุกคนเลยนะ น้องก้อง น้องแจม น้องเบส แล้วก็น้องๆ Big C Super Girl นะคะ และเดี๋ยวเราจะให้ผู้โชคดีไปยืนซ้อนข้างหลัง เพื่อเราจะได้มีภาพครอบครัวด้วยกัน เราคือครอบครัวช่องวัน ครอบครัวตามหารักที่เธอลืมนะคะ ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ที่กำลังจะได้ถ่ายภาพนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ติดตามช่องวัน 31 นะคะ แล้วก็มาร่วมเล่นเกมกันใน Facebook ของช่องวัน 31 นะคะ เดี๋ยวเราจะมีทั้งหมดในนี้ผู้โชคดีทั้งหมด 50 ท่านนะคะ แปลว่าเราถ่ายทีละกรุ๊ปกรุ๊ปละ 10 ท่าน ทั้งหมด 5 กรุ๊ปด้วยกันนะคะ นักแสดงที่นั่งอยู่ด้านหน้าเขาจะอาจจะเหมือนถ่ายบัตรประชาชนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ สวยหล่อเหมือนในทีวีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะให้สัญญาณนะ ถ้าเกิดกรุ๊ปแรกพร้อมแล้วนะคะ เหมือนแบบงานสงกรานต์เหมือนกันเหมือนญาติผู้ใหญ่เนาะ เหมือนญาติ ไม่ใช่ แจก ทุกคน ฝาก support ด้วยนะคะ ทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้นะคะอุ้มไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลำโพงมันดังไปถึงตรงไหนนะคะ ถ้าเกิดเสียงนี้ได้ยินไปถึงหูของใครนะคะ ฝากละครเรื่องใหม่ของช่องวัน 31ไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะ แจมรชตะกับเบสคำสิงห์มาเจอกันเรื่องแรก กล้องกลางนะคะ ทุกคน เราไปจุ๊บภาพได้เลยใน Facebook ของช่องวัน 31 เขาถ่ายภาพคมชัดกล้องซื้อมาแพงมาก ทุกคนจะสวยประหนึ่งอยู่เกาหลีเลย แสงเสริมสวยงามมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆชุดแรกขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชุดที่2เชิญเลยนะคะ 10 ท่านนะคะ เหมือนถ่ายภาพครอบครัวเลย เหมือนว่าเราถ่ายภาพครอบครัวเลยนะ แล้วก็ทุกคนสามารถไป save ภาพจาก Facebook ช่องวัน 31 นะคะ ทุกคนไปกดไลค์กด Follow กันได้เลยนะคะ Facebook ของช่องวัน 31 นะคะ TikTok Instagram YouTube Follow ให้หมดค่ะ แอปพลิเคชัน oneD โหลดไว้เลย Line Official ของวัน 31 นะ โหลดไว้เลย เพราะเขาจะมีกิจกรรมต่างๆ มาแจ้งทุกอย่าง ยิ้มได้เลยนะคะ ยิ้มแบบภาพนิ่งได้เลย ถึงแม้ว่าจะมีภาพเคลื่อนไหวไม่เป็นไรค่ะ เราจะไม่ว่าคุณตึงโอ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เซตที่3ค่ะ เดี๋ยวเซตที่3เชิญเลยครับ ทุกคนซ้อมยิ้มได้เลย ซ้อมยิ้มได้เลย เอาโทรศัพท์มือถือมาแล้วแบบเห็นองศาปากตัวเอง แล้วถึงเวลา มันจะเป๊ะ ฝากไว้ในอ้อมใจนะคะ ตามหารักที่เธอลืมค่ะ ดราม่าฉ่ำมากเรื่องนี้ ข้างหลังขยับนิดนึงนะคะ ทุกคนละครเรื่องนี้ในเรื่องเขาดราม่านะ อันนี้บอกก่อนไม่ใช่ comedy นะ เมื่อกี้ตอนเราสัมภาษณ์เบสแจม หรือว่าจะเป็นก้อง หรือว่าจะเป็นสี่สาวสาว BigC Super Girl นะคะ ก็จะเหมือนเป็นละคร comedy แต่ไม่ใช่นะคะดราม่าเรื่องนี้เบสร้องไห้เศร้า กัปตันภูทะเนศน่าสงสาร พิมพิมมาดาร้องไห้หน้ายับ เติมโบท็อกทุก2 อาทิตย์เลยเราเล่นเราเล่นไม่ขนาดนั้น ฝากกด follow ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องวัน 31 นะ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน oneD ไว้ได้เลยนะ ก็บอกเลยว่าคุ้มจริงๆทุกคน มีละครอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ที่เราสามารถดูได้ที่แอปพลิเคชัน oneD ที่เดียวเท่านั้น ขยับไปทาง ขยับอีกนิดนึงได้ค่ะ จะได้มีความสมมาตรในภาพนี้ ภาพนี้ฉันจะไป save ได้จากไหนจาก Facebook ของช่องวัน 31 นะคะ ไป save ได้เลยนะคะ เราเป็นภาพครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วขึ้นมาต้องไม่มาตะโกนนะคะ ตอนนี้หัวแจมรชตะเปียกมากนะคะ เพราะแฟนคลับมาแล้วอยากฟังคนที่เธอ ฟังไม่รู้เรื่องนะ แต่หัวเปียกมากน้ำลาย ต้องระวังเบาๆกันนิดนึงนะคะ เข้าใจเจอแบบศิลปินที่ชื่นชอบอะไรอย่างนี้นึกออกไหมแล้วก็พอมาก็ตะโกน หัวเปียกแล้วไม่ได้อุปกรณ์ทำผมเลยอะไรเอ่ย นะคะเราจะไม่ตบตีแย่งชิงที่กันเลยนะคะ เราจะไปตามลำดับเลย นี่คือเซตสุดท้ายแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายภาพครอบครัว เย้ เย้ ขอบคุณช็อตสุดท้าย ขอบคุณช็อตสุดท้าย ขอบคุณค่ะ นักแสดงเดี๋ยวเราขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตามหารักที่เธอลืมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ช่างภาพขึ้นไปข้างบนแล้วเราเซลฟี่กับพี่ๆเดี๋ยวเราแค่กลับแล้วค่ะ เก้าอี้ยังอยู่ที่เดิมนั่งได้ไหมไม่ได้เอาออกดีกว่า ดีกว่า ใช่ใช่ขอบคุณมากแจนี่ไงยืนตรงนี้ไงยืนตรงนี้ไง ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้พี่ก้องลงมาพี่ก้องคุณน้องลงมา นะคะถ่ายภาพด้วยกันพวกเรา พี่แอร์มาหาพี่ฟูบนเวทีหน่อยพี่แอร์มาหาพี่ฟูบนเวที ทุกคนคะ อาจจะมีด้านหลังที่บังอยู่นะคะเพียงแค่คุณสอดส่องหน้าของคุณออกมา กติกาง่ายมากถ้าคุณเห็นกล้องกล้องก็จะเห็นคุณนะคะ แต่ต้องบอกนิดนึงได้ไหมคะว่าตอนนี้เราเก็บภาพเคลื่อนไหวหรือภาพนิ่งเพราะว่านักแสดงเขาจะได้ยิ้มแบบภาพ แจมยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหวดิ ภาพนิ่งอ่ะ ไม่เห็นเลยไม่ยิ้ม เจฟเลยล่ะเจฟยิ้มแบบภาพนิ่ง ยิ้มแบบภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวก่อนนะคะนี่คือกล้องภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ ตกลงภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวคะภาพเคลื่อนนิ่งโอ้ยงง ภาพนิ่งค่ะภาพนิ่ง วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ เดี๋ยวนับ1 2 3แล้วพูดว่าตามหารักที่เธอลืมพร้อมกันนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากละครตามหารักที่เธอลืมด้วยค่ะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ BigC Rachada ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่มาทำให้ช่องวัน31คึกคักและมีสีสันเสมอๆด้วยนะคะฝากไว้ด้วยกับละครเรื่องตาม